ขอกราบสุขสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีสวัสดีตอนสายๆนะเจ้าค่ะพบกับอมรากากีรัศนีทองทุ่งสวยรวยมากบ้านเราคนเราอยู่ตุกตาบรายเจ้าค่ะ สุดท้ายสุดท้ายผู้ใดมาพี่น้อง ผู้เล่าผู้ไทยมาแต่เซอ
สวัสดีไอ้บอดกันสิ
สบายดี
ญาติผู้เลอเนอ มาพี่ทาม
ญาติพักบุญถามบ่ได้
ญาติไผ
บ่น้ำเม่น
สบายดีปะลุงก่อน
บ่น้ำเม่นลูก
สบายดีป้าลุง
ไผนี่นะผู้ใด
โดย บักหยอดบักโยด
<laughs> อันญาติผู้ใด ญาติไผ
บังคับไปเว่าน้ำเด็ดตี้นี่
ฮะ
นี่
ญาติไผ
อะทุจ้าบังคับกันดูอะทุทุทุจ้าทุจ้า
ญาติอัน
นี่แม่เอาเฮ้ยนี่
ญาติทางอันพ่อน้องทามเลยพี่น้อง
อัน
ผู้ไทยเผ่าผู้ไทยเจ้าค่ะบ้านใดบ้านพ่อเจ้าอยู่บ้านใด
ว่าแล้วแม่บังคับ
มันน่าวะ
บ้านนาวาเนี่ย
ว่าเป็นเอาไปทางนี้ว่าหลาย
อ่ะอยากกินยังสิเลี้ยงสิเลี้ยงไม่ใจดีนะเจ้าค่ะสิเลี้ยงเจ้าค่ะกินอหย่างนอ
พวกได้บังคับเบิ่ง
กินอหย่างนอ ตลาดพุ่มพวงพี่น้องตลาดหน่อยเขาเจ้าเจ้าค่ะ
บังคับเพิ่น
เดี๋ยวขออนุญาตซื้อของให้
บังคับจะเยอะแต่ละอะไรแม่ลูก เอาแต่เดียวแต่
เด็กๆก่อนนะเจ้าค่ะเด้อ
เฮ้ยเอานี่เอานี่กินแต่ละ
เอาเอายัง
เอาลูกละ
เอา
เดี๋ยวจะได้แต่ละ
หมักช่วงเอ็ดเปอร์
มักสมบ่
เอาจะจะได้แต่ละ อันนี้ลูก อันนี้ลูก
ลุงอย่าง
สิพากันไปสาย
ก็กินลุงอย่าง
ไปเป่า พากันไปเป่าเจ้าค่ะไปเป่า ไปโอ้ยอยากไปคือกันอยู่ได้นะ
เห็นปะ
เจ็บกระดูกทั้งหลังนี่
ไปเป้าเบิ้งเลย
เป็นปีช่องปีเลย
โอ้ ขับป่านนี้พูดกัน
เขาเจ้าจะไปเป่าพี่น้องเขาเจ้าจะไปเป่า
ต้องผีมันก็จะไปเป้า
ยังจะขาสิไป ลงเต่ากันพี่น้องจกเมื่อวานเขาจะจกเมื่อวานเขาเจ้ามาลงมาก่อนนะ ไปดูธุรกิจมืดก่อนนะเจ้าค่ะ จกแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ แล้วก็สิลงต่อเจ้าค่ะพี่น้อง ปาดไม้น้ำเกี้ยงคือสิต้นใหญ่เนาะ งามกล่องหลอกร่อน
ง่ายแล้ว
เงามันลงแล้ว
เอาบ่เบิดที่ปากก็ได้ ตัวใหญ่มันเอาลิ้นโอ้ยยังหลายแล้ว
กำลังลงเตาเจ้าค่ะจกแล้วได้จักสอบมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เมื่อวานได้จักสอบจกออกเบิดแล้ว
เราจะจะสอบมัน ประมาณหกจะสอบ มันจะสอบมองเนาะ
เอาลงทางนอนบน มันใหม่เบิดเยอะลงทางนอน
สบายดีพี่น้อง
เยบน เจ้าค่ะเอาลงทางนอนมันมันมันสุดอยู่บ่ลงทางนอน
โอ้มันจะพายมันก็ตีไว้เพราะ คิดไว้ก็ลงทางตะ
ลงทางตั้งนะคะต้องได้หมุนเข้าไปเลยพี่น้องหมุนเข้าไปตั้งเจ้าค่ะ
มันบ่อยู่ไกลเนาะเขาเนี่ย
เอาลงทางนอนแล้วก็ยื่นเข้าไปโอเคแน่
ลงง่ายลงนอน อยู่เขาอยู่เขา
นี่แหละเจ้าค่ะธุรกิจมืดเจ้าค่ะ ได้หูเปียวพี่น้อง หูควันมันเจ้าค่ะ ขออนุญาตคนใหม่ก็ได้พี่น้องเออลืมเปิดน้ำใส่อ้อยอีกแล้วจะรักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากกราบสวัสดีอีกรอบนะเจ้าค่ะพี่น้อง กูคันนะคะไม่น้ำเกี้ยงเนี่ยพี่น้องกูคันย่างผ่านกับคัน เออ เป็นแม่แดงแล้วเนาะ แล้วย่างผ่านห่มมันอะคันพี่น้องมันกิด สำหรับคนแพ้นะคะ
นั่งก็บ่ได้ประมาทหรอก มันก็คันอยู่
นั่นแต่บ่นั่นมันบ่
โอ้หลังก้นนึกจน อันนั้นผู้เด้อไปทักยาผู้เด้อ
เนาะ มันแพ้เนาะตุ่มขึ้นเต็ม
โอ้ย ตุ่มที่ซื้อใครหรอบ่ บ่หนาบิดหนาเบี้ยวก็
แม่ไปใช้มาเป็นช่องนะ
แล้วมันบ่ได้แวะหาเจ้าบ่เจ้า
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วจ้ะ
แต่ว่าขึ้นปักช่องมาจาก เอาเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดสกินเสือมาเนี่ย
ไปเสียงจ้ะ
พุ่นแหละลงไปเรื่อยๆพี่น้องจนกาวาสิกุ้มพุ่นละเจ้าค่ะ กุ้มย้ำนาพุ่นละเจ้าค่ะ
ยามดำหน้าพุ่นละพี่น้องฝนตกบ่มีเวลาเฮ็ดบัดนี้ เออยากแล้วบัดนี้ ยาก บอกมาก็ได้เฮ้ยมันยกคานนะมันสะวอนเป็น ต่างหาก โอ้
ลงนอนนี่เบิดหลายเด้อป้อนรีบป้อนรีบไม่ก็ไม่ชื่อ
โอ้ย คือไม่โกบได้นะ
บ่เต็มจักเทื่อ
ลงแต่งถึง ไม่ชื่อแล้วมันอันนั้นมันแก่
นางก็ลากกับเมื่อแหละพี่น้องเมื่อวางสวยนี่แหละเจ้าค่ะ นางก็เมื่อหากลมันกลเผือกกลมันนางเจ้าค่ะ
เรียกเราเนาะเราก็บ่เลยเรียก
เพื่อนนางก็ว่างๆก็สิไปซอยเพิ่นอีกรอบอีกเที่ยหนึ่งเจ้าค่ะ
เรียกเรียกมัน
เพิ่นก็ยังทันได้แล้วดอกยังอีกสวนหนึ่งพี่น้องอีกเยอะ
บ่จ้างเขาก้นบ่
ก็ยัง ก็ยังสิไปซอยเพิ่นอีกอยู่เจ้าค่ะ
เฮ็ดเองแล้ววะเราบ่ได้จ้าง
แม่ว่าเขาเจ้าคอยเฮ็ดไปเรื่อยนะเฮ็ดไปพานไปน้ำตากไปน้ำคายไปน้ำเด้
เออ อืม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 
บ่ได้เฮ็ดอันมื้อนี้มื้อเดียวคืออยู่ทางไทยเด้ ของเขาเรารถไถบุบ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 แล้วก็ลกกดปวดจากคนมาลุ่มแล้วเนาะ
ก็กลับไปเขาโรงงานมันแล้วเนาะ
อันนี้นะคอยเฮ็ดไป
ตากไปน้ำก้นไปน้ำ
คายไปน้ำนะ ดังก็ดังเน้นใส่เบิดมือนะนะติดพอดีพี่น้องติด
บ่ได้ฮอดมือล้มจงนั่นนี่นะพี่น้อง
ตู้ถ้าเตามันจูบแล้วก็ จูบบ่กี่เทื่อก็ติด
จะก้าวดังขึ้นเงา
ถ้าเตาอืดเนาะ
โอ้ยขนฟืนมาแสดงกับบนเรือ
ยัง ซีนเขาขาซีนบ่ ไปเฮ็ดเหล้าซอยจังสิซื้อให้กิน
เออได้ได้ได้
เออ เหล้าน่ะบ่ทันแล้ว
เออเราบ้าเรามาหาอยู่
พ่อบ่แป๊บพี่น้องมาสวนเอาซีนเขาเจ้าสิขางัวว่าสัญญากินซีนเจ้าค่ะ เออ บัดเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ไปซอยกัน
หลับนอนหลับเหมือนฟุก
โอ้ย
ก่อนเนาะ
ป่านนั่นโม่ขี่โม่ร้องเพลงนั่นก็ได้ร้องเพลงนี้ก็ได้
ตาเบิ้งก็สิรอให้เบิ้ง
อ้าว อันชุมโม่น่ะบ่ได้เห็นจักลาย เออ บ่เห็นออกลายจักคนนะคะเออ
โม่
พากันซ้อมว่าซั่น บดมือบดเวน บาดไปหน้าจอแท้ๆบ่ได้จักเพลง
เว้าสีเนี่ยเราบ่คือกันกับเราบททองมันบ่เขาจะเอาบทไหนต้องให้ได้บทนั้นซะก่อน
อืม อืม
อันนี้คนก็อยากได้ บ้านนี้มันได้
โซเลกันพี่น้องโซเลกัน
โซเหลกันพี่น้อง
ที่บอกแต่ว่าเราย่ำเพลงของเขาเพลงเดียวนะมันก็ได้
เออ
ได้เจอได้ลองเจอได้คืนนี่
เออ อันนั้นเพิ่นละเพลงนี้ก็บ่คักกันเดียวกันกับบักทับโลก
เพิ่นอยู่ทางบ้านเพิ่นแหละพี่น้องขอโทษนะ
ทำกับเพลงนี้มันจะได้เพลงนั้น
เออเพลงนี้ก็ม่วนเพลงนั้นก็ม่วน
ว้าย มันก็บ่จื้อแล้วมันหลายเพลง
บ่จื้อแล้วมันหลายเนาะ
โซเลเรื่องเพลงเจ้าค่ะ
เพลงเดียวไปใช้มันสิบ่ได้
อืม อ่า พ่อของท้าแป๊บก็ร้องเพลงเก่งนี่พี่น้องได้สุเพลงเจ้าค่ะแต่ยังบ่ได้แสดงผลงานเลยเจ้าค่ะได้ยินแต่เพิ่นเว้านะเจ้าค่ะ
ไปไปไปหาไม้ไม้อำเบิด
เพิ่นท่าน
ยังบอกตัวด่าบ่อย่างนะบ่อย่างนะ
บ่มีนี่พนเอาน้ำสวอนพน
แต่ว่าก็เจ้าไปแบ่งให้คือเก่าแล้วไปไปแบ่งให้
อยู่ในกระต้าของเจ้าไว้เนาะ หาเจ้าบุญมาเอาให้
ลงสิเต็มแล้วล่ะจะพาพี่น้องเจ้าค่ะลงสิเต็มแล้วล่ะ
เออไปกินเมื่อยุคหาเช้าแน่ไป
ลงทางนอนนะคะ
จะทงอย่างให้มันเด้อ
ลงทางนอนเจ้าค่ะ
จะทงอย่างเด้อบุญ เออจะให้ลายเด้อเฮ้ย เออจะรีบๆแล้วมันเบิดกับสัตว์แบตเนาะ
ว่าแต่เราทำแล้วเราก็จะได้คือกันรถไฟฟ้า
ฝากแบตบ่นะ
จะเต็มแล้วพี่น้องเหลือหน่อยเดี๋ยวเจ้าค่ะ
บ่คันว่ามันสี่ตียังว่าชื่อให้ยายหั่นเด้
ทานจ้าทานทานมาขายทาน อย่าเอามือจับทานนะคะมือของทานสีดำเจ้าค่ะ
บ่เอามือจับสิเอายังจับเนาะพี่น้อง นี่จับได้ทั้งหมด แล้วบ่เอามือเอายังจับ
จกหมู่ว่านนี่พี่น้องจกหมู่ว่านนี่เดี๋ยวจะสอบเอ่ย สองสี่หกแปดสองสี่หกแปดสอบเจ้าค่ะได้แปดสอบ
เก้าเดือน
แปดเฮ้ย ปานสิบนับหอดสิบน่ะสองสี่หกแปดสอบ
แต่น้องเจ้าได้มาบ่
เต็มแล้วพี่น้องเต็มเตาแล้วเจ้าค่ะก็จะเอาไม้กาดกาดแล้วก็เอาขี้ตมมาโปะโปะปิดไว้เจ้าค่ะก็ดังไฟพี่น้องเจ้าค่ะ กำลังจะปิดจ้า จะปิดโรงงานพี่น้อง <laughs> กำลังจะปิดโรงงานแล้วก็เลี้ยงอันก้อนก้อนขี้ดินเก่ามันที่ทุบออกนั่นเจ้าค่ะ แล้วก็ขี้ตมมาโปะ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 เจ้าค่ะ เดี๋ยวนางก็สิเข้าไปบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปเคลียร์กับนายบ้านเจ้าค่ะ <laughs> เคลียร์กับนายบ้านก่อนว่าเพิ่นสิให้จัดอันผับป่าสามัคคีครอบครัวนางอยู่เนาะเจ้าค่ะเนาะ ไปถามมึงรายละเอียดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เออเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหรูหราเด้เพิ่นก็สิบ่ให้
ฮักบ่แม่นเฮาเฮ็ดเฮาก็สิขอบทางบ้านทางเมืองบ่แม่นเฮาเฮ็ดพระการเด้พี่น้องบ่แม่นจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อเจ้าค่ะก็บอกพี่น้องเนาะ เพราะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดมันก็หลายๆอย่างนั่นแหละเจ้าค่ะ นางพระราเพิ่นกาโอ๊ยความเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ขอเป็นบุญเป็นกุศลเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่นางก็ดีใจแห้งพี่น้องนางก็สิจัดอันกองอีตุบมาแต่บ้านนางนะคะมาสมทบเจ้าค่ะ
ไอ้บ่ดีใจพี่น้องดีใจน้ำเบิดกูกูกูคนเนาะ
เออ เนาะ จนว่าจนจนจนเออแดกนะสิว่าละกาอ๋อ
ป้าลุง
จนเออไปนะเมื่อคืนนี่ว่าอ้าวยอดทะลุทะลวง เออ
ป้าลุงมักกินมักทานเนาะ ว่ามึงมาดปรารถนาพี่น้องเอ้ย
ตื่นเช้ามานางกะกระโดดดงค่ะเออ โทรไปหาผู้นั้นโทรไปหาผู้นี้ดีใจค่ะความดีใจพี่น้องเอ้ย เออ
ดีใจจะนอนบ่หลับป่ะเจ๊
ไปบอกข้าวดีผู้นั้นไปบอกข้าวดีผู้นั้นตั้งแต่เด็กๆผู้นั้นพี่น้องอืม เลี้ยงขี้ดินมันเสร็จแล้วก็สิโอ้โอ้โอ้ นี่เด็กก่อยขี้ตบมีเด็กพี่น้องในกระขู่แล้วจะไปโปะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาถึงนี่ก็เสียมลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะเนาะโดยสบายดี
สบายดี เอารีเด่งอันนี้เอาให้นะ ดึงออกได้บานสิจกสิตก